คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ และก็จากการที่สร้างกุศลและเป็นเจ้าภาพในคืนนี้อุทิศกุศลแก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย กุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยจากการให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวทุกคน พร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย จงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพยาวพรหมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสรีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
พอปฏิบัติไม่มีปัญญานะฮะ นี่ต้องตั้งข้อสังเกตถึงขนาดนี้ พอปฏิบัติไม่มีปัญญานะฮะ มีอาตาปี สัมปชาโนสติมาเอาแล้วปัญญาหายไปไหน ไอ้สัมปชาโนนี่มันมาอย่างไงไอ้ตอนเรียนไม่เห็นไม่มีสัมปชาโนเวลามาปฏิบัติเกิดมีสัมปชาโน เอาเลยครับเห็นไหม ถ้าเราไม่เข้าใจ ปัญญามันหายไปไหน อ๋อตัววิปัสสนามีสามตัวนะฮะอาตาปีสัมปชาโนสติมาแล้วปัญญามันหายไปไหน เอ้าก็สัมปชาโนละคือตัวปัญญาอ้าวสัมปชัญญะสัมปชัญญะกับปัญญามันต่างกันยังไงเห็นไหมครับ ทำไมไม่ใช้คำว่าปัญญา แต่เวลาปฏิบัติทำไมใช้คำว่าสัมปชัญญะ ปัญญามันรู้อารมณ์ได้ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน ปัญญาที่มีอารมณ์เป็นปัจจุบันน่ะคือสัมปชัญญะ ถ้าเราไม่สรุปลงตรงนี้ได้ เราก็ยังเข้าหลักทำตามๆเข้าไป หารู้ไหม หารู้ไหมว่า ปัญญาที่จะตัดภพตัดชาติได้นะต้องเป็นปัญญารู้อารมณ์ปัจจุบัน รู้นามรู้รูปแล้วยังไม่พอ ต้องรู้ปัจจุบันของนามรู้ปัจจุบันของรูป นี่ไงฮะ เมื่อรู้ปัจจุบันของนามรู้ปัจจุบันของรูปนั่นแหละครับ มันไม่มีเราในปัจจุบันนั้น ไม่มีตัวเราในปัจจุบันนั้น ไม่มีของเราในปัจจุบันอารมณ์นั้น เออ แล้วคนเขาหนักในตำราเขาก็ว่าเอามาจากไหนตำรามันไม่มี ลำบากใจนะครับ เรื่องการจะค้นพบทางพ้นจากการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดนะ มันต้องเป็นปริยัติที่มีเหตุผล ไม่ใช่ปริยัติตามตำรา นั้นปริยัติที่มีเหตุผล ก็ยิ่งยากเข้าไปอีก ปริยัติตามตำรามันง่ายหยิบยกตำราเข้ามาอ่านก็รู้ทันทีแต่มันรู้ตามตำรามันไม่ได้รู้ตามเหตุผล ยากเข้าไปอีกนะครับ ฉะนั้นก็ขยันเรียนกันหน่อย นะ ตำราที่ชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทนั้น ตลอดชีวิตเรียนไม่จบหรอกครับ นะ แต่ยิ่งเรียนมันก็ยิ่งรู้ ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ยิ่งเรียนมันก็ยิ่งรู้ ฉะนั้นเราจึงต้องขยันเรียน ขยันหยิบยกมาพิจารณา ขยันหยิบยกมาทำความเข้าใจ อัฏฐะ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นภาษามคธเป็นภาษาบาลีเนี่ย มีอัฏฐะอันละเอียดลุ่มลึก นะขอให้เราได้มองเห็นความสำคัญตรงนี้ ตอนนี้ถ้าจะเรียนกันแช่อิ่มอยู่แค่ปฏิจจสมุปบาทไม่ต้องไปเรียนอย่างอื่นเลยได้ไหมได้ แต่มันจะรู้เฉพาะปฏิจจสมุปบาท การศึกษาในสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะต้องรู้รอบ แล้วก็รอบรู้ เรียนเนี่ย เรียนเพื่อรู้รอบนะฮะรู้รอบรอบรู้ ไม่ใช่เรียนรู้ตามตำรา เรียนตามตำราด้วยเอาเหตุผลด้วย อันนี้สำคัญครับเพราะฉะนั้นเอาลองมาดู นะฮะ ลองมาดูที่ เราได้ศึกษากันมาบ้างแล้ววันนี้ขึ้นต้น ว่าในเรื่องของ ตัณหา เป็นปัจจัยแก่อุปาทาน อุปาทานจะเกิดขึ้นได้เพราะ มีตัณหาเป็นปัจจัย นะฮะท่านผู้ฟังก็โจทย์นะครับเพราะไม่มีคู่มือประกอบการศึกษา ผมก็พยายามนะครับ จัดทำเป็นหกข้อ เป็นคู่มือประกอบการศึกษาแบบสั้นๆกระทัดรัดที่สุดทั้งๆที่ตำรามีนะฮะ ท่านมีหนังสือปริเฉทที่แปดก็เปิดดูได้ นะเปิดดูได้ เปิดประกอบ การศึกษาได้เพราะเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ เล่าเรียนในพระวินัยนะเนี่ย เนี่ยคัมภีร์พระวินัยนะ นะ เอ่อคัมภีร์กำลังเรียนในพระวินัยนะ แต่อัฏฐะไปอยู่ในพระอภิธรรม ดังนั้นคนเรียนพระอภิธรรมอ่ะเอาอย่างน้อยจบสักเก้าตอนเก้าปริเฉทเนี่ยนะ เก้าตอนเก้าปริเฉทเนี่ยเก้าตอนเก้าปริเฉทเนี่ย มันเหมือนเราได้แว่นส่อง อ่าไปส่องพระวินัยก็เห็นแล้ว นะ อ่าไปส่องพระสูตรก็เห็นแล้วไปส่องพระอภิธรรมก็เห็นแล้วมีหมดนะฮะ ไม่ใช่ว่าปฏิจจสมุปบาทจะมีเฉพาะในพระ อภิธรรม ถ้าเรียนอภิธรรมโน่นไปอยู่ปริเฉทที่แปดนะ พอมาเรียนพระวินัยโน่นอยู่คัมภีร์มหาวรรคอ้าว ทำไมเป็นงั้นไปล่ะ ฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาเกี่ยวโยงกัน เคยเห็นต้นไม้ไหมฮะ เออต้นเล็กต้นใหญ่นะฮะ อ่าต้นใหญ่ แต่ถ้าต้นใหญ่ใบเยอะต้องเป็นต้นมะขาม อ่า วันหนึ่งผมนั่งอยู่ใต้ต้นมะขาม ผมแหงนไปที่ยอดมะขามโอ้โหใบมันเยอะจังเนี่ยมะขามเนี่ยเนาะ อาจจะมีใบอะไรที่มันเยอะมากกว่ามะขามอีกก็ได้นะฮะพอนึกออกไหมฮะมีใบอะไรเยอะมากกว่า ใบเยอะจริงครับมะขาม ถ้าหากจะมานับใบมะขามนี่ใครจะไม่นับมันหวัดไหว ผมก็เกิดจินตนาการนะ เออใบมะขามนี่ มันเหมือนธัมมะเนาะ ธัมมะคำสอนพระพุทธเจ้ามีตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ใบมะขามนี่อาจจะมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน ใบนะ แล้วใครจะไปนับหวัดไหวเนี่ย แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นี่ใครจะไปเรียนหวัดไหวเนี่ยมันมีความคิดยังไง พอดูใบมะขามเอ๊ะมันเกาะอยู่กับอะไร เออใบมะขามไม่ได้ลอยอยู่นะ มันมีที่เกาะนะใบอะ อ่าใบมะขามเกาะอยู่ที่อะไรครับเออเกาะอยู่ที่กิ่งมะขาม สาวหากิ่งอะกิ่งมันไปเกาะอยู่กับอะไรอีก เออกิ่งมันไปเกาะที่ต้นมะขามอีก หาต้นไปมองตั้งแต่ต้นลงมาอะไรต้นเกาะต้นมะขามมันเกาะอยู่ก็อะไรอีก เกาะอยู่กับราก เห็นไหมฮะ แล้วรากมะขามมันเกาะอยู่กับอะไรอีก โอ้โห เห็นไหมครับ อันนั้นมันถึงกันหมดเลยนะฮะ ทั้งใบทั้งกิ่งทั้งต้นทั้งราก ตกลงรากเกาะอยู่กับอะไรครับ แน่นอนครับ ฐานรองรับของต้นมะขามก็คือมหาภูตรูปสี่ ปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ นั่นแหละครับคือมหาภูตรูป รูปที่รองรับ รูปน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง สาวหาไปอีกและมหาภูตรูปที่มันเกิดจากอะไรอีก เพลินนะฮะ กาแฟหมดแก้วไปแล้วยังคิดไม่หมดเลยนะ ธรรมะทั้งนั้นนะ ฉะนั้นการเรียนธรรมะนี่ขอให้เราได้เข้าใจว่าไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ เขาเกาะกลุ่มกันอยู่ ฉะนั้นอย่าเรียนนะอย่าเรียนวินัยอย่างเดียวอย่าเรียนพระสูตรอย่างเดียว อย่าเรียนอภิธรรมอย่างเดียวเรียนอะไรทั้งหมด ถามว่าธรรมะ ไตรปิฎก ควรจะเรียนอะไรก่อนเรียนอภิธรรมก่อน เพราะอภิธรรมเนี่ย เป็นธรรมะขั้นพิเศษ รู้อภิธรรมแล้วไปอ่านในพระสูตร แม่เข้าใจชัดไปอ่านในพระวินัยแม่เข้าใจชัด เพราะอภิธรรม รวมธรรมะพิเศษเอาไว้ ของจริงที่มีอยู่จริงๆนะฮะ ของจริงที่มีอยู่จริงๆรวมไว้ที่นั่นทั้งหมด รวมของจริงที่มีอยู่จริงไว้สี่อย่าง จิตปรมัตถ์ เจตสิกปรมัตถ์ รูปปรมัตถ์นิพพานปรมัตถ์ ของจริงมีจริงสี่อย่าง แต่ถ้าจะเรียนแค่ของจริงมีจริงสี่อย่าง เรียนแล้วพูดไม่ได้อีก พูดไม่ได้หรอกครับ นิ่ง แม้พระพุทธเจ้า ก็นิ่งอยู่เหมือนกันพูดไม่ได้ เอาทำไมพูดไม่ได้ล่ะ เพราะไม่มีเครื่องมือสื่อสาร ดังนั้นการตั้งประเทศเนี่ย เขาจึงต้องตั้งกรมประชาสัมพันธ์เอาไว้ กระจายเสียงออกไป ตัวกระจายธัมมะก็ต้องมี ตัวกระจายธัมมะคืออะไรครับบัญญัติธรรม บัญญัติครับ ดังนั้นธัมมะนี่จะต้องมีห้านะฮะ เป็นปรมัตถสี่เป็นบัญญัติหนึ่ง อภิธรรมจึงมีห้า อาตั้งคำถามอภิธรรมมีจะได้สี่ผิดนะฮะ เพราะเรียนอภิธรรมแค่สี่ไม่มีบัญญัติธรรมเจ้าแล้วมาพูดมาจากัน พูดไม่ได้ พูดเป็นบัญญัติครับ ดังนั้นคำพูดจึงมีสองประเภท บัญญัติที่มีปรมัตถ์รองรับกับบัญญัติที่ไม่มีปรมัตถ์รองรับ นี่ครับ ฉะนั้นธัมมะจึงมีห้าเรียนอภิธรรมมารู้เลยว่าธัมมะมีห้ามีจิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์นิพพานปรมัตถ์และก็มีบัญญัติบัญญัติเฉยๆไม่มีบัญญัติปรมัตถ์จะไปใส่เขียนบัญญัติปรมัตถ์กันหรอครับ <laughs> บัญญัติก็คือบัญญัติ ไม่ใช่ปรมัตถ์แต่การที่จะรู้ปรมัตถ์ถ่ายทอดความเป็นปรมัตถ์ให้กันได้ต้องอาศัยบัญญัติ นั้นคำว่าจิตก็เป็นบัญญัติแต่เป็นบัญญัติที่มีปรมัตถ์รองรับ นี่ครับ จะเรียนธัมมะเนี่ย ถ้าเรียนอภิธรรมต้องเรียนห้าสาขา จิตเจตสิกรูปนิพพานและบัญญัติ นี่ไม่ได้มาชวนเรียนอภิธรรมแต่มาบอกให้รู้ว่า วิชาอภิธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นแม่บทของธัมมะทั้งหลายทั้งปวง นั้นท่านจะรู้ธัมมะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เรียนอภิธรรมสิครับ แต่เสียดายเมืองไทยเราไม่ยกเอาอภิธรรมเป็นแม่บทในการเรียน ผมยังสมมติเลยเกิดโลกนี้มีอีกใบหนึ่ง พอเกิดมาปุ๊บเรียนจิตคืออะไรเจตสิกคืออะไรรูปคืออะไรนิพพานคืออะไร ปรมัตถ์คืออะไร จบป สี่ ก็คือ จบปรมัตถธรรมสี่ พอจบป สี่ แล้วเด็กป สี่ มันรู้หมด จิตคืออะไรเจตสิกคืออะไรแค่รู้จิตรู้เจตสิกมันก็ทำบาปไม่ได้แล้ว เพราะมันรู้ว่าเจตสิกที่ปรุงแต่งจิตให้เกิดทำบาปมีเท่าไหร่เลยบ้าง เรียนรู้จักสิ่งที่ปรุงแต่งจิตทำให้เกิดความคิดทำบาปทำความชั่วทำอกุศลมีเท่าไหร่เลยบ้างสิ่งที่ปรุงแต่งจิตทำให้คิดคำความดีความ ประโยชน์สุขต่อประเทศชาติเมืองมีอะไรบ้าง ตัวปรุงแต่งจิตมีอยู่ที่สำคัญอยู่สองสาย โอ้โห การพัฒนาสังคมเป็นไงครับ มันจะง่ายขึ้นไหมครับ เพราะทุกคน เหมือนเป็นแพทย์ เป็นแพทย์ปรุงยาได้เนี่ยเขาต้องรู้ตัวยาลดยาสรรพคุณยาพิกัดยาใช่ไหม ถึงจะปรุงยาได้ การปรุงยาให้ตรงกับโรคเนี่ยต้องมี เรียนตัวยา ลดยาสรรพคุณยาพิกัดยา ถึงจะปรุงยาได้ ตัวนี้ใช้น้ำหนักเท่าไรตัวนี้ใช้น้ำหนักเท่าไรตัวนี้มากไปไม่ได้มันร้อน นะต้องรู้ขนาดนั้นปรุงยาได้ ก็รักษาโรคได้ จิตใจของคนเรานี่เช่นเดียวกันนะครับ นะ จิตใจของคนเรานี่ มีโรคเบียดเบียนอยู่สิบสี่ตัว เชื้อโรคเนี่ย เชื้อโรคเนี่ย ที่เบียดเบียนจิตใจมนุษย์และสัตว์ทั้งโลกเลยเนี่ยมีสิบสี่ตัว คิดดู สิ่งที่ปรุงแต่งให้เป็นคนดีคิดดีพูดดีทำความดีมีอยู่ยี่สิบห้าตัว แต่น่าอัศจรรย์ ไอ้สิบสี่ยังชนะยี่สิบห้าได้ยังไง เออ อยู่ในคนคนเดียวนะฮะ ทำไมคนถึงทำความชั่วคิดชั่วพูดชั่วทั้งๆที่ไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งให้เกิดทำความคิดชั่วพูดชั่วทำความชั่วเนี่ยมีแค่สิบสี่ และสิ่งที่ปรุงแต่งให้เกิดทำดีคิดดีพูดดี มีถึงยี่สิบห้า มันทำไมจึงแพ้กันอย่างยับเยินสิบสี่กับยี่สิบห้าไอ้ยี่สิบห้ามันแพ้สิบสี่ได้ยังไง ก็เพราะไอ้ยี่สิบห้าเป็นง่อยเปลี้ยเสียขา พิการไม่มีใครส่งอาหารให้มันกินเลย น่าคิดไหมฮะ ไอ้สิบสี่เนี่ย มีคนส่งทะเบียงให้มันกินทุกวัน อ้วนหมีพี่มันมีสิบสี่ก็จริงอ่ะมันมีกำลังวังชามันอ้วน ไอ้ยี่สิบห้าเนี่ย ผอมแห้งแรงน้อย ง่อยเปลี้ยสีขาตาบอดหูหนวก ยี่สิบห้าเนี่ย แต่ไอ้ยี่สิบห้าจริงไม่มีความหมายเลยลุกไม่ขึ้น พออารมณ์มันกระทบปั๊บไอ้ยี่สิบห้านั้นลุกไม่ขึ้นตาบอดก็มี แต่ไอ้สิบสี่นั่นนะ มันกินเอากินเอา <laughs> นี่ผมเรียนธรรมะมาผมมีความรู้สึกอย่างนี้ ผมอยากให้เราทั้งหลายเนี่ย หยิบยกอภิธรรมมาเรียนกันได้ไหม อยากให้เป็นอย่างนั้น ถ้ารู้ความเป็นจริง อย่างที่พระเจ้าสอนไว้อย่างนี้นะครับ มันจริงๆมันต้องเริ่มต้นที่รู้จักจิตซะก่อน ทุกวันนี้ ทุกคนมีจิตแต่ไม่รู้จักจิต ทุกวันนี้ทุกคนมีเจตสิกแต่ไม่รู้จักเจตสิก ทุกคนมีรูปแต่ไม่รู้จักรูป จิตเจตสิกรูป ทุกคนมีสิ่งจะทำให้เข้าถึงนิพพานได้แต่ไม่รู้ทำยังไง นี่ครับ ฉันก็เลยแต่นั่ง นั่งนึกทำไงจะให้คนได้รู้ได้เข้าใจอย่างนี้บ้างเนาะ แต่สังคมเขาไม่เอา ใช่ไหม สังคมเขาไม่เอา เดี๋ยวนี้วันพระเขาก็ไม่เอาแล้ว วันโกนเขาไม่เอาแล้วเขาจะเอาแค่เสาร์อาทิตย์ อ้าวพระพุทธเจ้าวางรากฐานให้กับสังคมมนุษยชาติ ต้องมีสมาธิมีปัญญา นี่รากฐานของชีวิตมนุษย์ครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่เอาศีลแล้ว ศีลเขาไม่เอา เขาจะเอาคุณธรรม ผมไม่ได้ทำ <laughs> มาลงตรงนี้ทุกทีครับ เพราะฉะนั้น วัฏจักรของชีวิตเนี่ย สิ่งที่ดีมีประโยชน์พยายามแกะทิ้งหมดครับ แกะทิ้งหมด อันถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสไว้อะ เป็นภาษาของพระพุทธเจ้านะฮะ นับวันจะหมดไปเรื่อยๆครับ และมีคำใหม่ๆเข้ามาแทนที่ คำใหม่ๆที่เข้ามาแทนที่พระเจ้าไม่ได้ไม่ได้ตรัสไว้นะ คำใหม่ๆที่ใช้ทุกวันเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ตรัสไว้เลยครับ แต่คำเก่าๆอะที่ทิ้งกันไปทิ้งกันไปพระเจ้าตรัสไว้ ฉะนั้นคำว่าจิตตั้งข้อสังเกตนะฮะคำว่าจิตเนี่ย มีอยู่ แปดสิบเก้าชื่อ ถ้าพิสดารนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชื่อ จิตนะฮะมีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชื่อเดี๋ยวมีชื่อใหม่ๆเข้ามาแทนที่นะฮะ ชื่อเก่าๆที่เจ้าบัญญัติไปแปดสิบเก้าชื่อเขาไม่เอาแล้วครับ ไม่ทันสมัย ต้องบัญญัติชื่อมาใหม่ แล้วก็นิยมกันมากมายแล้วก็ไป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 จัดในหลักสูตรแล้วนะครับ หลักสูตรปริญญาตรีด้วย ของพระด้วย ตอนนี้เรียนจิตที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะฮะพระ จิตที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่เรียน แล้วจะรู้ธัมมะได้ไง ธัมมะคืออะไรครับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ที่เรียนมันไม่มีในคำสั่งสอนพระเจ้า แต่เขาก็เรียกว่าธัมมะเอาเลยฮะ สัทธัมมะปฏิรูปเกิดขึ้นแล้วนะครับ วันนั้นทุกวันนี้ ถ้า เราไม่มีพื้นความรู้ไม่มีความเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าก็คิดว่าแค่นี้เนี่ยไอ้เนี่ยมันดีนะเนี่ย ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวกระเทือน นะฮะกระเทือนแล้วได้อยู่ยาก นั่นก็ให้อยู่ไปก่อนนะฮะ นะ เพราะยังไม่ครบ สามหมื่น วัน ครบ สามหมื่น วันเมื่อไรจะพูดให้หมดทุกอย่างนะครับเพราะไม่อยู่แล้ว <laughs> มีคนเขาตั้งข้อสังเกตผมอ่ะ เขาไปเช่าทำไมสถานีโทรทัศน์นี้ไม่มีธรรมะเลย ทำไมไม่เช่าสถานีนี้ บอกผมไม่เช่ารวมเขาไม่ได้แล้ว ผมไม่ชอบมีศัตรู อยู่เงียบปลอดภัยไม่มีศัตรูแล้วครับ นะมีแต่กิเลส ลองสังเกตไหมฮะ เออลองสังเกตดูพอรายการเราจบปุ๊บเนี่ย อะไรเด้ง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 เต็มหมด โฆษณาด้าเด้งหลังเด้ง ยาเซ็กยาอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ นั่นต้องอยู่ท่ามกลางอารมณ์ของกิเลส เพราะไปอยู่ปนกับเขาเข้าลำบากครับ ลำบากแม้กระทั่ง เดี๋ยวนี้เริ่ม นะสอนกันยังไง เดี๋ยวนี้ทั่วทั้งภาคใต้ธรรมะคือธรรมชาติทั้งนั้น อาจารย์สอนได้ไง เอาเลยไงใช่ไหมฮะ โดนใส่มาแล้ว เห็นไหม แล้วอ้าวรายการหน้าเขาธรรมะคือธรรมชาติพอมาถึงรายการเราธรรมะคือคำสอนพระเจ้าพอเราจบปุ๊บข้างหลังมาธรรมะคือธรรมชาติไหวเหรอ ไหวเหรอ ไหวเหรอ ลำบากแล้ว นะลำบากแล้ว การศึกษาธรรมะนะฮะต่อไปนี้ นะต่อไปนี้ เวลาไหว้ สวากขาโตภควตาธัมโมเวลาเรียน ธรรมะคือธรรมชาติ ไหว้นะสวากขาโตภควตาธัมโมนะ แต่ไม่แปลนะ สวากขาโตภควตาธัมโมแปลว่าอะไร ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่เขาธรรมะคือธรรมชาติ มันจึงต้องเกิดปัญหาแล้วไปเชื่ออะไรมันมันไม่ใช่พระอ้าวเสร็จเลยที่เรา ใช่ไหม นะเขาให้เชื่อพระนะครับไม่ให้เชื่อคน แต่คำสอนอยู่ที่พระหรืออยู่ที่คนครับ ฮะ คำสอนนะอยู่ที่พระหรืออยู่ที่คนอ๋อ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพยาวพรหมสถิตศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสรีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจนาบำรุงรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วในคืน วันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณธีระคุณจิตรนันท์พิรุณรัตน์และครอบครัว พร้อมทั้งบิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลาย และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย